สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนบดินทร์เดชานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็อยากจะบอกว่าโรงเรียนบดินทร์เดชาของเรานะคะ เปลี่ยนมาใช้ระบบ SmartNetCom เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลายท่านคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าระบบนี้ทำงานยังไง ระบบ smartnetcom เป็นการแชร์ทรัพยากรจากเครื่องแม่ไปยังเครื่องลูก โดยเน้นหลักการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่าที่สุด ไปดูความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ smartnetcom กันค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่คณะครูนะคะ เข้า training ก่อนที่จะไปทำการเรียนการสอนค่ะ ต่อมาเราจะพามาดูบรรยากาศการใช้งานจริงของน้องๆกันค่ะ และขอปิดท้ายด้วยเสียงสัมภาษณ์ของคุณครูนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อสุพรรณีสีน้ำเงินค่ะ
ครับ
สอนหลายวิชาค่ะ มีการใช้โปรแกรมสำนักงานของม.1ค่ะ มีวิชาเทคโนโลยี3อันนี้เป็นวิชาพื้นฐานค่ะ
ครับ
ที่จะสอนทั้งเทคโนโลยีวิธีการคำนวณ แล้วก็เทคโนโลยีการออกแบบค่ะ แล้วก็ม.6 วิชาการใช้โปรแกรมนำเสนอข้อมูลค่ะ3วิชา
อืมครับ
ก่อนหน้านี้คุณครูพบปัญหาอะไรคะ
เครื่องไม่พอค่ะ เดิมเลยเครื่องไม่พอ
ครับ
คอมมีน้อยแล้วเสียบ่อย บางทีใช้เน็ตไม่ได้ บางทีเปิดเครื่องไม่ติด
ครับ
เปิดเครื่องแล้วมันขึ้น reboot ไม่หายอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
จอฟ้าบ้างจอดำบ้าง
อ๋อ
พอเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้แล้วเป็นยังไงคะ
มันก็โอเคในเรื่องของการควบคุมชั้นเรียน
ครับ
ที่จะเห็นหน้าจอของนักเรียนเราดูได้หมดเลยว่าเด็กทำอะไรอยู่
ครับ
จากครั้งก่อนๆที่สอนที่เห็นก็มีเด็กเปิด Facebook ดูไล่ดู story นะคะที่เพื่อนคนอื่นนั่งทำงานหมดเลย
ครับ
ก็ล็อกหน้าจองงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ล็อกหน้าจอ งงไปเลย
ครับ
ดึงความสนใจเขาได้แล้วบางทีเราเปิดจากหน้าจอโปรเจคเตอร์ของเราเราก็โชว์ไปเครื่องเด็กๆให้ดูหน้าจอเขาได้
อ๋อ
สำหรับวิดีโอต่อไปนั้นจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ